สวัสดีค่ะ เรามาฝึกกันต่อนะคะ รหัส หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์หก ข้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ข้อนี้ สี่ คะแนน เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์กัน สถานการณ์ตอนนี้เราอยู่ในเขตหมู่บ้านนะคะ เพราะมีตึกซ้ายขวาเลย เสร็จแล้ว ตอนนี้หน้าจอของเรากระจกหลังมีรถคันสีน้ำเงินอยู่ แต่ว่าไกลออกไปนะคะ ไฟเลี้ยวไม่มีการเปิด กระจกซ้ายว่าง กระจกขวาว่าง ความเร็วของเราอยู่ที่ประมาณ สิบสอง หรือ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ประมาณนี้นะคะ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรากำลังขับตามจักรยานสองคันนะคะ เหตุการณ์นี้คือความเร็วรถยังมีอยู่นะคะ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเหตุการณ์ข้างหน้าเรามีจักรยานสองคัน คันไกลออกไปนะคะ เห็นมือของเขาไหม เขากำลังยกมือซ้ายหรือเปล่า ใช่ไหมคะ ต่อมาคันแต่คันไกลออกไปเนี่ย เขากำลังยกมือซ้ายหรือเปล่านะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน มันเล็กมาก แต่พึ่งก็คิดว่าประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วข้างหน้าของเรามีจักรยานอีกหนึ่งคัน เสื้อเหลืองๆนะคะ เขากำลังปั่นอยู่ ขายังไม่ได้ถึงพื้นอะไรเลยนะคะ โอเค สรุปคือเรากำลังวิ่งตามจักรยานสองคันนะคะ ต่อมาเรามาดูคำถามที่เขาจะถาม เขาจะถามถามว่า Sie möchten überholen. Worauf sollten Sie sich jetzt einstellen? Sie möchten überholen. Worauf sollten Sie sich jetzt einstellen? ก็จะประมาณว่า Sie möchten überholen. คุณต้องการที่จะแซงนะ ตอนนี้น่ะ Worauf sollten Sie sich jetzt einstellen? อะไรที่คุณต้องคำนึงถึงตอนนี้นะคะ อะไรที่กำลังอ่าอะไรที่คุณต้องคำนึงถึง และก็ต้องระวังอะไร ก็จะประมาณนี้เนาะ เหมือนว่าคุณกำลังจะแซงอ่ะ คุณต้องคำนึงถึงอะไร ตอนนี้เลยนะคะ เหตุการณ์นี้ ง่ายๆเนาะ แปลแบบภาษาเรา ต่อมา เรามองภาพแล้วเนาะ เราวิ่งตามจักรยานอยู่นะ สองคันนะคะ แต่ว่าเรากำลังจะแซง เราอยากจะแซงตอนเนี้ย เราต้องคำนึงถึงอะไร คำถามที่เขาถามนะคะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่า Der Radfahrer direkt vor mir auf der Fahrbahn hält an. Der Radfahrer direkt vor mir auf der Fahrbahn hält an นะคะ Der Radfahrer ก็คือคนปั่นจักรยานข้างหน้าเนี้ย direkt vor mir นะคะ ข้างหน้าของเราเสื้อเหลืองนะคะ auf der Fahrbahn hält an. Auf der Fahrbahn hält an คือ เขาจะจอดบนถนนนะคะ หมายถึงว่าเขาจะหยุดนิ่งจะจอดข้างหน้าเรา รถจักรยานที่อยู่ข้างหน้าเราตอนเนี้ยเขาจะหยุดหรือจอดบนถนนนะคะ ข้างหน้าเรานะคะ อันนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เพราะว่าเหมือนเขากำลังคุยกับผู้ชายข้างถนน เขาอาจจะหยุดรถไม่เคลื่อนไปต่อนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะแซง เราจะต้องตีไฟเลี้ยวซ้าย เว้นระยะห่างจากรถจักรยานนะคะ เพื่อที่จะแซง อันนี้คือกรณีที่หนึ่งนะคะ ต่อมาข้อที่สองเขาบอกว่า Der entfernte Radfahrer auf der Fahrbahn schert nach links aus นะคะ Der entfernte Radfahrer auf der Fahrbahn schert nach links aus. Der entfernte Radfahrer คือจักรยานที่ไกลออกไปเนี่ย คันที่หนึ่งเนาะ ไกลสุดเนี่ย Auf der Fahrbahn schert nach links aus เขาจะปั่นบนถนนเนี่ยออกไปทางซ้ายนะ เพราะว่าเขากำลังยกมือซ้าย แปลว่าเขาจะเลี้ยวซ้าย อันนี้คือถ้าสังเกตภาพดีๆนะคะ ก็จะจับใจความได้ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกต้อง ถ้าคุณจะแซง รถจักรยานคันที่หนึ่งที่ใกล้ตัวเราเนี่ย เขาอาจจะหยุดก็ได้ เขาไม่มีการยกมือซ้าย แปลว่าเขาไม่ได้เลี้ยวซ้าย แต่ว่าเขาอาจจะหยุดอยู่บนถนน เพราะฉะนั้นเราต้องเว้นระยะห่างกับเขานะคะ เวลาจะแซงเปิดไฟเลี้ยวซ้าย มองกระจกหลังเปิดไฟเลี้ยวซ้ายให้เรียบร้อย แล้วค่อยๆออกไปทางซ้าย อันนี้คือกรณีที่หนึ่ง แต่ว่าจักรยานที่อยู่ไกลออกไปอีกหนึ่งคันนะคะ เขากำลังยกมือซ้าย แปลว่าเราห้ามแซงเขานะคะ เราห้ามแซงเขา เพราะเขาจะมีการเปลี่ยนทิศทางไปทางซ้ายนะคะ ข้อที่สองก็เลยถูกต้อง Der entfernte Radfahrer auf der Fahrbahn schert nach links aus นะคะ ต่อมาเรามาดูข้อต่อไปนะคะ Der blaue P K W überholt mich. Der blaue P K W überholt mich. อันนี้ไม่เกี่ยวเลยนะคะ เป็นคำตอบที่ผิดนะคะ เพราะคำถามเขาถามว่า ถ้าคุณจะแซงตอนเนี้ยคุณต้องคำนึงถึงอะไร ต้องระวังอะไรนะคะ รถคันสีน้ำเงิน อยู่ข้างหลังสุดไกลออกไปนะคะ เขาอาจจะจอดอยู่ก็ได้นะ แต่ว่าเขาไกลออกไปเราไม่ต้องกลัวที่เขาจะแซงเรานะคะ Der blaue P K W überholt mich แปลว่ารถสีน้ำเงินข้างหลังเนี่ยจะแซงตัวฉันไป อันนี้คือไม่เกี่ยวนะคะ ตัดทิ้งได้เลย สรุปข้อนี้มีคำตอบที่ถูกต้อง สอง ข้อ คำศัพท์ค่อนข้างที่จะยาว ถ้าสับสนก็วนมาอีกรอบนะคะ เดี๋ยวเพิ่งจะสรุปเป็นภาษาเยอรมันอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อความไม่สับสน ในภาพคำถามคำถามถามว่า Sie möchten überholen. Worauf sollten Sie sich jetzt einstellen? คุณต้องการที่จะแซง อะไรที่คุณต้องคำนึงถึงและระวังนะคะตอนนี้ ในภาพเรากำลังขับตามรถจักรยานสองคัน จักรยานคันที่หนึ่งที่ไกลออกไป เขากำลังยกมือซ้าย แปลว่าเขาจะออกไปทางซ้าย ปกติเราห้ามแซงนะคะ ให้เขาเปลี่ยนทิศทางให้เสร็จเราถึงจะขับต่อได้ คันเสื้อสีเหลือง เขาอยู่บนถนน เขาอาจจะจอดได้ทุกเมื่อนะคะ เราต้องเว้นระยะห่างกับคันเสื้อสีเหลืองด้วย ต่อมาคำตอบข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง Der Radfahrer direkt vor mir auf der Fahrbahn hält an นะคะ Der Radfahrer direkt vor mir auf der Fahrbahn hält an รถจักรยานที่อยู่ข้างหน้าตัวฉันเนี่ย อาจจะจอดหรือหยุดบนถนน เป็นคำตอบที่ถูกนะคะ เขาจะจอดหรือหยุดบนถนนอาจเป็นอาจจะเป็นไปได้ ต่อมาข้อที่สอง Der entfernte Radfahrer auf der Fahrbahn schert nach links aus. Der entfernte Radfahrer auf der Fahrbahn schert nach links aus นะคะ จักรยานที่อยู่หน้าสุดที่ไกลออกไปเนี่ย เขาจะปั่นออกไปทางซ้ายนะคะ ถ้าเราจะแซงเราต้องเช็คดีๆนะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ส่วนคำตอบข้อที่สาม Der blaue P K W überholt mich. Der blaue P K W überholt mich เป็นคำตอบที่ผิดนะคะ รถสีน้ำเงินข้างหลังจะแซงตัวเราไป จะแซงตัวฉันไป เป็นคำตอบที่ผิดนะคะ เราไม่ต้องสนใจรถสีน้ำเงินข้างหลัง เพราะเขาอยู่ไกลนะคะ โอเค ข้อนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ คำศัพท์ค่อนข้างที่จะยาว ถ้าเพิ่งออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันข้อต่อไป